สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาอยู่ที่พรชัยฟาร์มอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมงัวงามงัวดีมีคุณภาพครับพี่น้องบาวาที่มาแต่ละรอบก็ถือว่าประทับใจในเรื่องของคุณภาพงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับเมื่อนี้เป็นสื่อกลางให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันไผกำลังหางัวเลี้ยงช่วงสีลงไฮลงหน้าช่วงหญ้าหลายๆแหละพี่น้องฝนตกฝนลงมาหลายรอบแล้วนะครับทงไฮทงหน้าก็เขียวขจีไปด้วยหญ้าครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวทักทายกับเจ้าของคนจังไรนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลูกข้าวเหนียวเส้นสารครับผมห่างหายกันโดนเวลาบ่ตรงกัน
ครับผม
ครับโดนเทียมาทีนี้ครับผมมาตรฐานของพรเจฟาร์มนะครับผู้สนับผู้ที่เขาเบิ่งไม้นะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้สิเป็นใบรับประกัน
ครับ
ของพรเจฟาร์มออกเป็นลายลักษณ์อักษรครับผมในสองงานกระดาษที่ได้
ครับผมรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี่ก็คือการรับประกันเนาะ
ที่ได้ แม่นครับผม ครับผมครับผม
ลงรายละเอียดอยู่ในใบนี้ทั้งเบิดครับพี่น้องเพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อขายนั่นคือมาตรฐานที่พรชัยฟาร์มมอบให้พี่ให้น้องได้สบายใจได้นะครับผม
แม่นครับ ครับผม ซื้อขายสบายใจนะครับ
นะครับผม
เราไม่รับเคลมแต่เราคืนอย่างเดียว
เอานะครับผม
<laughs> มีปัญหาบ่ว่าไปเปลี่ยนครับคืนอย่างเดียวครับผม
ครับผม
สำหรับเมทองนะครับไอ้นี่จะเป็นท้องแยกเพศนะครับผมนี่แยกเพศมีสองตัวนะครับผมนี่แยกเพศแตกต่างแตกต่างร่วมเพศนะครับ
ครับผม อ่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สังเกตหลอดนะครับผมนี่หลอดจะมีพัดเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผมเอานะครับอันนี้ก็
ครับผม
มาตรฐานที่พรชัยฟาร์มคันว่าแยกเพศก็คือรายละเอียดชัดเจน
ครับ ครบ ราคาแยกเพศต่างจากรวมเพศนะครับผมอันนี้แยกเพศ สี่พันห้าร้อย
ครับผม
ถ้ารวมเพศประมาณ สองพัน กว่าบาทครับผมครับ
เดี๋ยวก่อนไปรับชมที่ยูเบอร์โทรฟาร์มมาจังไรนะครับ
เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สี่ สาม สอง ห้า แปด ไอไลน์เบอร์นี้ครับผม Facebook คูบ้านนอกฟ้ามืดบดล
ครับผม ครับผม
แล้วก็ที่อยู่นะครับบ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งงวดตัวแรกเพิ่นนะครับ
อันนี้อันนี้ ใบเพชรครับผมนี่
อ๋อนี่
ถ้ามีใบเพชรมีทุกอันนะครับผมนี่เป็นแบรนด์ เก้า ดี แปด ของเรา
อ่าสังเกตงวดตัวใดที่เพิ่นตีแบรนด์ของฟาร์มเพิ่นนะครับพี่น้อง
เออ สิ่งนี้ใบเพชร
มีใบเพดิกรีให้ครบ
ครับ ครับบางตัวอาจจะรอประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน
นะครับผม ครับ
นะครับใบหลอดเอกสารมีครบนะครับผมเพื่อเป็นการใช้เวลาสิบน้ำเสนอแล้วเขาเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างดีครับผมนี่
ครับผม
สินำเสนอตังหัวครับผม
เอานะครับเพื่อกระชับเวลานะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวแรกกันเลยนะครับผม
โอเค ครับ ตัวนี้ครับ ไอตัวแรกครับผมลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ประมาณสิบเดือน
ครับผมเอามาเบิ้งตัวแรก
ครับผม
เอาพันธุกรรม ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
มาให้พี่น้องเฮาได้รับชมน้ำกันนะครับ
ครับ
อายุจักเดือนแล้วครับคุณครู
ประมาณสิบเดือนครับ
ประมาณสิบเดือนนะครับผมลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
อายุสิบเดือน
สิบเดือน
ส่วนสูงร้อยยี่
ร้อยสามร้อยสามสิบบวกครับผมบัตรเลยครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
แม่งครับผม
นะครับผมอันนี้เป็นแบรนด์ของที่พรชัยฟาร์มเองนะครับพี่น้องเก้าดีแปด
เก้าดีแปด
เบอร์แปดสิบสามเอฟหนึ่ง
ครับผม เบอร์แปดสาม
นะครับตัวนี้ใบเพดิกีมายังครับ
ไอประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งเดือนเนาะอันนี้
พอส่งไปประมาณเดือนนึงแล้วครับ
ทรงจดเรียบร้อยครับพี่น้อง
ยืนดีครับย่างดี
หนาลึกนะครับผม
ลึก
แม่เพิ่นฮอดร้อยสี่ห้าร้อยห้าสิบป่ะ
แม่เพื่อนร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง
แม่นครับ อันนี้หู้
อ่านะครับตัวเด่นตัวนี้ก็คือเรื่องความลึกของลำโตครับพี่น้อง
ความลึก
นะครับนี่ครับ ความลึกความหนานะครับพันธุกรรม ซี วาย ศูนย์เก้าหกพี่น้องก็เห็นผลงานกันอ่านะครับมาหลายตัวหลายโตครับพี่น้องผู้ใดอยากได้อ่าลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกอายุกี่เดือนกว่าครับ
สิบเดือน
สิบเดือนนะครับเอาเปิดมาตัวแรกแหกมานแบงพี่แบงน้องเข้าไปเลี้ยงหลายไปไหนครับเปิดไว้
ครับ เอา สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมใบเพชรดีกรีนะครับพี่น้องเดี๋ยวส่งหอดบ้านหอดซองนะครับถ่ายประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนาะ
ครับผม แมนครับ นี่ ครับผม
นะครับการจดกับสมาคม
ไอ้ตำนี้หูเพิ่นมีขีดหนอดน้อยนึงครับนี่
นะครับ เอาตัวนี้ฉีดยาเข้าไปเดี๋ยวก็รุดออกแล้วครับพี่น้องนะครับ
ครับผมกำลังสิรุด
อ่าใส่ไอเวอร์เมกเข้าไปเดี๋ยวก็รุดออกมาแล้วนะครับ
นี่
ก็
ยืนงามครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
สวยงามแดงจึ้งครึ่ง
จูงได้นะครับเชื่องนะครับพี่น้องเป็นขุมพร้อมนะครับ
เชื่องครับเรียนได้ครับ
เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไปที่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามสิบเก้าต่อรองได้
สามสิบเก้าต่อรองได้ส่งฟรีร้อยกิโล
นะครับราคานี้ต้องมาต่อเอานะครับยังต่อรองได้อีกสำหรับผู้สนใจนะครับแม่สาว ต่อไปตัวที่สองตัวใดครับ
ไส้น้อยครับนี่เล็ก
ตัวที่สองนะครับสำหรับ
จิ๋วแต่แก้ว
ผู้งบผู้งบบ่หลายนะครับแต่ว่าก็อยากได้เอาไปไปปั้นนะครับผม
แม่ครับ ครับ เด็กปั้นเด็กสั่ง
เอานะครับตัวนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
อันดามันครับ
ดี บี อันดามันนะครับผมของโชคเนรมิตฟาร์ม
อันดามัน สูงร้อยยี่สิบครับ
สูงร้อยยี่สิบ
ครับเบอร์เบอร์ร้อยสี่
เบอร์ร้อยสี่เก้าดีแปดเบอร์หนึ่งศูนย์สี่
นี่ครับเบอร์ร้อยสี่
เอฟ หนึ่งนะครับผม
ครับผม
เอาลูก อ่า ดีบีอันดามันนะครับจักเดือนครับอายุตอนนี้
อันดามัน อายุห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกว่าๆก็คือจับแยกนมมาแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
เอาตัวนี้ห้าเดือนกว่าๆเด้อพี่น้อง
ประกันความแดง
ครับพี่น้องเบิ้งสีเบิ้งเจ้า ดี บี อันดามันทรงลูกครับพี่น้อง
เบิ้ง
สีแดงแป๊ดเลยนะครับผมเอาสีดีหลายไปไหนครับผมเปิดไว้ที่
แดงครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สามสิบเจ็ดต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับลูก
ต่อได้ครับ
ดี บี อันดามันอายุ
ห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนนะครับพี่น้องนะครับห้าเดือน อ่า
ประกันความแดง
อ่าสำหรับผู้งบบ่หลายก็มาต่อเอานะครับยกคู่ไปเลยก็ได้ลูก
ประกันความแดง
ซี วาย ศูนย์เก้าหกลูก ดี บี อันดามันเอาไปอยู่เป็นหมู่กันก็ได้ครับพี่น้องนะครับผม สีดีครับพี่น้องตัวนี้
สีดีครับประกันสีครับคอแข็งคอขาดำเบิด
อ่าสีดีเสียสีเนียนนะครับผมแดงแล้วก็โบดพร้อมนะครับอ่าตัวต่อไปตัวที่สามนะครับตัวที่สาม
ตัวที่สามขยับไซส์ขึ้นมา
อ่าลูกสาวพ่อ
เบนเทนครับ
เจ้าเบนเทนนะครับผม
ครับ เบนเทนนี่เป็นลูกซ้ายของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับผมเอานะครับอันนี้เจ้า
เรื่องล้ำได้เลี้ยงล้ำโตครับ
เบนเทนนะครับตัวนี้ก็ร้อยสามสิบบวกเนาะส่วนสูง
สามสิบบวกครับผม
อ่าร้อยสามสิบบวกอายุกี่เดือนนะครับ
อายุเจ็ดเดือนกว่าครับ
อ่าเจ็ดเดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับตัวนี้
นี่ครับนี่ ได้เลี้ยงล้ำโตครับ
อ่า ครับพี่น้องสีก็ดีนะครับอ่ากับปลายหูเพียงปากพอดีน่าจะเกิดจากแม่ที่ติดกระทบเล็กน้อยนะครับ
นี่ครับ แม่แม่แม่กระทบร้อยหกสิบได้ครับแม่เพื่อนนะ
อ่า ร้อยหกสิบเนาะแม่เพิ่น
เป็นครับ
นะครับโครงสร้างดีตำหนิบ่มีจะมอง
ผมมีครับไทยมีแต่มีห้าสิบบอกนะครับเด้อ
นะครับ อ่าสำหรับตัวใดมีตำหนิที่พรชัยฟาร์มคือแจ้งชัดเจนแน่นอนครับพี่น้อง นะครับสีโบดดีนะครับอันนี้โลโก้เบอร์ อ่าเก้าสิบเท่าไรครับผม
เก้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นดึงออกมาโชว์ให้เบิ้งครับพี่น้องให้เบิ้ง
อันนี้ ตัวง่ายเลยครับผมได้ล้ำเลียงล้ำตัวครับผมนะ
ต้นโตเพิ่น ลำตัวยาวนะครับ
ล้ำตัวยาวๆยาวๆลึก
เบอร์เก้าสิบหกนะครับพี่น้องตัวนี้อ่าเป็นสาวน้อยที่เพิ่นพัฒนาก็คืออ่าทรงจด
ครับผมนี่ ยาวๆลึกครับ
F ครับพี่น้องนะครับได้ใบ F มา ก็เดี๋ยวส่งให้ตามไปให้พี่น้องได้ครับสำหรับผู้ใดไปนะครับตัวนี้เปิดไว้หลายไปได้ครับครูพรชัย
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้นะครับ
กำลังฝึกนะครับว่ากำลังฝึกก็ตรงตัวครับเนี่ย
เอาตัวนี้เบิ้ง
ในเรื่องลำตัวยาว เนี่ยลำตัวสูงยาว
นะครับเจอไม้เก่าเรายืนนิ่งเลยพี่น้องนะครับเอานะครับ
นี่
สามหมื่นเก้าเนาะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
เอาลูกของเจ้าเบนเทน
เบนเทน
นะครับทรงจดกับสมาคมแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวล่อใบ เอฟ หนึ่ง มานะครับ
หูได้ครับ
เอาสามสาว
สามสาว
อ่า สวยๆเลยพี่น้องนะครับราคากับรักษามาต่อรองเอานะครับที่เหลือกับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงงบบ่หลายกับเล่นสาวหน่อยไปก็ได้ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงซะก่อนนะครับใหญ่เป็นสาวเบิ้งโค้งสร้างแม่เพิ่นขันขึ้นฮอดร้อยห้าสิบนี่บ่ต้องห่วงใหญ่แน่นอนครับพี่น้อง
สาม แม่สาวอีกครับทั้งพี่ครับเดี๋ยว
นะครับผมอยากไปเบิ่งอีกสาวตัวหนึ่งเนาะ
ครับทั้งพี่ครับ
นะครับ โอ้มีหลายตัวเลยพี่น้องวันนี้นะครับเบิ้งยาวๆที่พรชัยฟาร์มนะครับมักใส่ใหญ่ๆก็ได้
หลายครับ เอาราคาประหยัดก่อน
นะครับ
นี่ประหยัด
อ่าตัวนี้ F ไหนครับ
เอฟ หนึ่งครับผม
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ลูกสาวพ่อไหนครับ
ติงเลสองศูนย์หนึ่ง
อ่า ตัวนี้ลูกสาวสติงเลสองศูนย์หนึ่งอายุ
เก้าเดือนถึงสิบเดือนครับ
อ่าเก้าถึงสิบเดือนส่วนสูงผมว่ามีประมาณ
ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ร้อยสามสิบห้าบวก
ตัวนี้นี่ติดแต่ร้อยสี่สิบราคาครับประกันให้สามสิบห้าบวก
ครับผมเอ้าใหญ่ครับพี่น้องเบิ้ง
นี่ครับเก้าถึงสิบเดือน
โครงสร้างดีนะครับล่ำยาว นะครับแข้งขาดี
ไอ แผลเพิ่นกำลังสิตกสะเก็ดนะครับผมเดี๋ยวก็หาย
อ่านะครับตัวนี้ก็ส่งจดเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับ
เอาอีกเดือนถึงสองเดือนใบเพชรมากครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ลูก สติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มนะครับพี่น้องหลายไปไหนครับเปิดไว้
สติงเลสองศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เอา สี่หมื่นสามพัน บาท
สี่สิบสามต่อรองได้เนาะ
ครับผมกระดูกแข้งขาใหญ่เลยครับ
อ่าสี่หมื่นสามต่อรองได้ครับพี่น้องเอาผู้มักผู้สนใจกะอ่าถ้ามีเวลานะครับเบิ้งคลิปแล้วกลับมาเบิ้งตัวจริงก่อนก็ได้ถ้าบ่มีเวลากะ add ไลน์นะครับตามช่องทางที่ผมบอกให้มาเปิดกล่องเบิ้งอีกรอบนึงก็ได้หรือเบิ้งคลิปแล้วนะครับว่าที่ทายถ้ำให้เบิ้งชัดเจนนะครับก็ทักคุณอ่านะครับทีมงานเพิ่นมาได้เลยเบอร์โทรนะครับกับ
ครับผม ศูนย์แปดเก้า สามเก้าสี่ สามสองห้าแปดครับข้างล่างเลยผม
ครับผมรับสายตลอดนะครับเนาะเอาโทรมารับสายตลอดเอาตัวต่อไป
รับสายตลอดครับ ตัวนี้ครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
อ่า ซี วาย ศูนย์ของอุณหภูมิคืนหมายเลขให้ด้วยครับพี่น้องนะครับว่าตัวนี้อยู่หมายเลขพี่น้องเบิ้งแล้วก็อ่า
ครับผม
สอบถามมาตามหมายเลขได้เลยนะครับโอ้ตัวนี้งามเด้อพี่น้องนะครับลำยาว
ไงครับตัวนี้เป็นงวดเฟซประกวดได้ครับผมนี่
อ่าลำโต smooth ดี
อันนี้ชื่อว่าน้องปานทองนะครับผมนี่ปานนี่
อ่าน้องปานทองลูกสาวพ่อ
น้องปานทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก เชื่องครับพี่น้องตัวนี้นะครับเบิ้งนะครับ
ไงครับนี่ ความสูงกับร้อยสามสิบห้านะครับผมแต่ร้อยสี่สิบคนละ
พี่น้องเบิ้งยืนงามนะครับแล้วก็เชื่องนะครับนอกตั้งหลังตรงนะครับตัวนี้ได้หนาได้ลึก
ไงครับนี่ ยาวครับ
อ่าชีดสไตล์ชีด ซี วาย ศูนย์เก้าหก พี่น้องเบิ้งสะดือชีดนะครับผมงาม
ครับเบอร์เบอร์เบอร์แปดสิบนะครับผมนี่เด้อ
นะครับตามนี้ บ่มีจักหม่องครับพี่น้องนะครับผมยืนก็ดีนะครับตัวนี้ ลูก ซีวายศูนย์เก้าหก
เบอร์ เบอร์แปดสิบ
เบอร์แปดสิบด้วยครับพี่น้องนะครับเก้า
เบอร์แปดสิบ
ดี แปด เบอร์แปดสิบ เอฟ หนึ่ง หลายไปเลยครับเปิดไว้คู่บ้านใช่
ตัวนี้เอาหกหมื่นเก้าครับ
หกสิบเก้าต่อรองได้นะครับผม
หกสิบเก้าครับ ทำไมตะกี้เนี่ยเบียดแสนวะ อายุเพิ่นน่ะประมาณแปดเดือนนะครับผม
สวยๆครับพี่น้อง โดยเฉพาะกันว่าพันธุกรรม ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
ที่พี่น้องให้รับการยอมรับนี่คือนะครับเป็นเกรดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับผมเกรดดีเลยนะครับผมเท่าไหร่ก็ครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับ
อันนี้แม่สาวอีกแม่หนึ่ง
เอาไปเบิ้งแม่สาวมีอีกตัวหนึงบ่ครับ
นี่ สายใหญ่สี่สิบห้าคนแล้วครับเนี่ย
เอาใส่ใหญ่นะครับผู้มักสี่สิบห้าหาไปหาร้อยห้าสิบผุนละแม่นี่
อันนี้ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์
อ่าโลนธรรมชาติเนาะ
แม่งครับผมรถชาติครับผม
ลูกหาสองศูนย์โลนธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดเขาครับพี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับ
ความสูงแต่ร้อยสี่ห้า
โค่นเขา นะครับร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นไปนะครับตัวนี้
ครับ ไงครับไอ้สิบสามสิบสี่เดือนหนึ่งนี่ครับเนี่ย
อ่าสิบสี่เดือนเนาะ
ประมาณสิบสี่เดือนครับ
นะครับโดยประมาณสิบสี่เดือนตัวนี้ก็ เอฟ หนึ่ง
แดงแสบตา
เอาอีกประมาณสี่เดือนพ่อผสมครับพี่น้อง
ไม่เกินห้าเดือนครับ
เอาตัวนี้
ไม่เกินห้าเดือนผสมเลยเดี๋ยวครับ
แดงจัดครับพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นแดงจะแสบตานะครับ
แดงครับเนี่ยแดงจึ้งครึ่ง แดงจึ้งครึ่ง
เอาบ่แดงแต่แขวแล้วพี่น้องนะครับลูกห้าสองศูนย์
นะครับ ห้าสองศูนย์ล้นธรรมชาติ
ผลงานของพอนี่การันตีความแดงจัดอยู่แล้วไผมักหัวแดง
ครับ
โครงสร้างดีๆสูงใหญ่ครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้าบวก
สูงไงครับ
เอาบอกราคาสู่ฟังหนะครับบัดนี้
เอาสี่หมื่นเก้าครับ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าครับผม
เอาฟังว่าผิดครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้
ครับ
นะงัวสาวสิบสี่เดือนอีกสี่เดือนพ่อผสมครับพี่น้องสิบแปดเดือนนี่ถือว่าเริ่มเป็นสัตว์แล้วโดยปกตินะครับผมสิบแปด
คุ้มค่า
สิบเก้าเดือนนี่
เอาไปเฮ็ดท่อมาขายขึ้นผมก็เลยครับ
เอานะครับ
<laughs> ถ้าผสมติด
ครูวันใจว่าคันติดทองแล้วมาขายขึ้นได้แล้ววะ
แม่ แม่ครับ
เอานะครับผม
เกินหาเดือนก็เป็นสัตว์ครับ
สี่หมื่นเก้าเนาะ
สี่หมื่นเก้าครับผม
ยังต่อรองได้นะครับเอาตัวต่อไปตัวไหนครับ
ต่อรองได้ ประหยัดครับเนี่ยแม่ท้องท้องตรวจท้องประกันท้องครับ
อ่า ประกันทองเนาะตัวนี้
ประกันท้องครับผม
เอาตรวจทองแล้วประกันทองให้
พร้อม ท้องที่สองไอ้ท้อง
อ่าลูกสองค่าทอง
ลูกสองท้องกับ
ร้อย
ร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบบวกครับประกันเหตุสี่สิบบวก
สี่สิบห้า ร้อยสี่สิบบวก ลูกที่ใดค่าทองก่อน
ลูกสองครับ
ลูกสองค่าทอง
เป็นลูกของ เค เอฟ เจ็ดสอง ไอ ซี ประดู
เอานะครับในทองคือ เค เอฟ เจ็ดสอง เนาะไอ้สีประดูนะครับ
วันนี้ที่ซีตำนี้นะครับผมนี่
เค เอฟ เจ็ดสอง พันธุกรรมคาสิโนวาห้าร้อยผมจำไม่ผิดนะครับผม
ดูดู ดู ดูสวงคางสุดท้ายเนี่ยมันลุบน้อยหนึ่งนี่นี่ท่านตำนี้สิบอกนี่ครับเนี่ย
เอานะครับ บางนี้ป่ะครับ
เนี่ยแม่ครับนี่ออกคางเดียวครับเนี่ย
อ่าดูคางสุดฟังหนึ่ง
บ่เป็นสุดครับมันมันมันจมน้อยหนึ่ง
มันจมนิดนึงบ่ได้สุดเนาะ
ครับบ่ บ่ได้สุดครับนี่น้อยหนึ่ง
เอานิดเดียวบางนี้นะครับ
ไอ้บางบางหมองเพิ่นกระบ่เป็นตำหนิด้วยครับ
อ่าไม่ใช่ตำหนิเพราะว่าไม่ดูคางสุด
แต่เราบอก บ่สุดครับบ่สุด
เอาลงจมนิดนึงนะครับผมเอาอันนี้คือเฮาแจ้ง
เนี่ย ถ้าอ้วนไปคือมองบ่เห็นครับ
จักเดือนในท้องบัดนี้
<laughs> สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าๆตรวจเรียบร้อย
ตรวจท้องแล้วครับ
เอาประกันท้องให้ท้องกับเจ้า
นะครับ
เค เอฟ เจ็ดสอง ของวิไลฟาร์ม
สี สีบดู
เอานะครับ
โบดได้ครับโบดดึก
แดงโบด
งาม
หลายไปไหนครับผู้พันชัยเปิดไว้
<laughs> เอาสองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นกับอีก
สองหมื่นเก้านี่มองเอาจ่ายค่ารถเองใกล้
เก้าพัน ท้องสองเดือนกว่าๆตรวจเศร้าเรียบร้อย
แม่นครับ เรียบร้อยครับผม
ร้อยสี่สิบบวกลูกสองค่าทองครับพี่น้อง
ถือโกงหัวสาว
นะครับ แดงโบดครับพี่น้องสองหมื่นกว่าบาท
ได้สองหัวใจได้ครับเนี่ยสองหัวใจ
<laughs> เอานะครับสุดคุ้มเลยโทษควันแต่ก้อนคูนี่
แม่นครับ
เอาจมนิดนึงกับว่าเป็นตำนี้พี่น้องเพราะว่าบ่ได้สุดนะครับผมเอาบ่ได้ถือกับบ่ได้ว่ากันนะครับตัวนี้ตำนี้มีหมองเดียว
แม่นครับ บ่ได้สุดครับ เอาไปเอาเนี่ยมองเดียวครับมองเดียวมองเดียว
นะครับหมองอื่นบ่มีมาเบิ่งยีราฟใหญ่ครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งได้ครับแม่นี่ผมว่ามีร้อยหกสิบขึ้น
เยี่ย สูงไง สูงไงครับ ไอผมวัดนี่ได้ร้อยหกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด
อ่าร้อยหกสิบห้าถึงร้อยหกสิบเจ็ด
เมนครับ
ที่สำคัญติดทองแล้วเนาะ
วัด ท้องหกเดือนกับ วี แอล โลโจ
โอ้ครับพี่น้องเบิ่ง
เนี่ยฮะผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเลยครับ
ใหญ่อีหลีครับพี่น้องแม่นี่นะครับผม
ใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่
สำหรับผู้มักโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับ
เรื่องความสูงแม่นี่คือกินขาดนะครับพี่น้อง
ขาดร้อยครับ
แล้วก็เรื่องความแดงความโบดนะครับตัวนี้ มาออกสไตล์ติดบ้านเฮาเอิ้นลูกกระทบเนาะ
เพิ่นเป็นลูกของ เพิ่นเป็นลูกของไอ้สติงเลสองศูนย์หนึ่ง
อันนี้ลูกสาวสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะ
มีมีใบครบครับผมใบครบ
อ่าเกิดจากแม่ที่เป็นอ่าออกกระทบที่ดูบาซินเนาะ
ครับผม
แต่ว่าใหญ่อีหลีครับพี่น้องบาดนี้
ไงครับ
นะครับเอาว่าลูกในท้องเพิ่นได้บาดที่นี่พอได้ครับ
วี แอล Lojo ครับ
วี แอล Lojo
ครับผม
อ่าหกทับหนึ่งสองสอง
แม่นครับ
ของวีไลฟาร์มครับพี่น้อง
ไงหกเดือน
นะครับผม งวดแดงสาย วี แอล ครับพี่น้องนะครับเด็ดเด็ดเลยหกเดือนประกันท้องให้
ท้องหกเดือน ครับประกันท้องครับ
สำหรับผู้หาเออนี่เป็นแม่สาวด้วยเนาะ
สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกครับพี่น้อง
ไอตอนเพิ่นเป็นสาวเนี่ยเพิ่นซื้อกันแสนสองนะครับ
ครับผม ครับพี่น้องไงครับพี่เนี่ย
ไงครับ
กำไลขาดำครับพี่น้องนะครับเบิ้ง
ไงดิ ดำคอแข้งคอขาดำเหมือนครับ
แข้งขาดำกำไลขานะครับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวแดงโบดครบเครื่องครับพี่น้องนะครับปลายสะดือดำนะครับคลิปหูอ่านะครับโบดลึกนะครับแม่นี่ร้อยหกสิบเท่าไหร่นะครับ
ประกันให้เราหกสิบบวกครับ
ประกันร้อยหกสิบบวกครับพี่น้อง
แต่ว่าผมว่าจะเห็นเทแน่นอนหกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด
อ่าประกันทองให้พร้อมอีกหกเดือน
ประกันทองครับหกเดือน
กับวี แอล โลโจหกทับหนึ่งสองสองของวิไลฟาร์มเปิดไว้ไลฟ์มาได้ครับคุณ
เอาแปดหมื่นห้าพันบาทพอ
แปดสิบห้าต่อรองได้นะครับผมแปดสิบห้าต่อรองได้
นี่ครับต่อรองได้ ครับ
นะครับยืนยกง่ามเลยพี่น้องแม่นี่ผมบอกตรงเลยนะครับเขามาที่แรกยุคกลางห้องนี่เด่นก็มูเลย
ไงครับ เชิด
เอาท้องหกเดือน
ประกันท้องจนออก
นะครับ เอาว่าซื้อแบบนี้ซื้อแบบไหนครับพี่น้องนะครับใหญ่ขนาดนี้นะครับสำหรับบ่ผิดหวังนะคุณมักงัวใหญ่เนาะคุณมั่นใจเนาะ
ทำไมตะกี้เนี่ย ผม ผมเคยขายไปแสนสี่ครับตะกี้เนี่ยประมาณนี้ครับ
เอานะครับสวยครับพี่น้องแม่นี่
ทอง
ตัวต่อไปนะครับมีงัวทองอีกหนึ่งตัวบ่ครับ
มานี่หัวทองครับผมเนี่ย สองตัวครับหัวทองหัวโล้น
อีกสองทองอีกสองตัวเนาะนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นะครับตัวนี้
สองตัวนี้นี่เป็นหัวทอง เค เอฟ หกแปด แยกเพศทั้งสองนะครับผม
อ่าทองหกแปดแยกเพศเนาะครับเนาะ
ครับเป็นท้องที่สอง
ครับผม
ท้องที่สอง
เอา ทองสองค่าทองร้อยสี่สิบบวก
ท้องที่สอง ร้อยสี่สิบบวกครับ
เรื่องโครงสร้างส่วนสูง
นี่
เอา ร้อยสี่สิบบวก
ครับ
อ่าจักเดือนครับในทอง
ประมาณหกเดือน
หกเดือนครับพี่น้องประกันทองให้หกเดือนแม่นี่
ห้าหกเดือน ไอ้พึ่งพึ่งแยกลูกนะครับผมเป็นเป็นเปียลูกพอได้ถีพอเป็นหน่อย
เอา อ่าเป็นแม่แยกลูกเนาะ
ครับผม
เอาตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีครับ
อ่าตำหนิบ่มีเปิดไว้หลายไปได้ครับแม่นี่
ตัวนี้เอาเบาๆนะครับผมท้องแยกเพศเนี่ยแบ่งแค่สี่หมื่นเก้าพันบาทพอครับ
สี่หมื่นเก้าทองก็พอได้ก็ครับ
ท้อง เค เอฟ หกแปด แยกเพศ
อ่า เค เอฟ หกแปดแยกเพศเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ แม่นครับ
นะครับใบหลอดครบแล้วตัวนี้ทองแยกเพศครับพี่น้องค่าผสมกับ
ครบ ครบ สี่พันห้า
โมเมนต์กับสี่พันห้าบ่ครับพี่น้องนะครับผม
สี่พันห้า ไอ้เพิ่นแยกเพราะว่าผมขายลูกเพิ่นกำไรหลายครับเพิ่นเป็นเปียลูกเพิ่นได้สิพร้อมเล็กน้อยเพราะว่าลูกเพิ่นดูดนม
ครับผม เอานะครับตัวนี้คันได้กินเต็มอิ่มเนี่ยผมว่าใหญ่สวยพุ่นละพี่น้องนะครับ
นี่ฮะ ลูกเพิ่นขายไปหลายบาทนะครับเก็บไปมื่นครับผม
ครับผมตอนนี้ผมมีอย่างมองเนาะ
ผมมีครับ
เอานะครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับผมเอาตัวนี้ก็เป็นแม่ทองคือกันเนาะสีเข้มเลยนะครับสำหรับผู้มักนะครับแดงเม็ดบักขามองตรงครับพี่น้องแม่นี่
ก็เลย อัน แม่ทองครับ อันนี้นี่ประกันสี
เอาประกัน
ประกันสีครับผม
สีเข้มๆเลยครับพี่น้องแม่นี่
ประกันสี
เอาพอใดในทองครับ
เค เคหกแปดเหมือนกันครับ
เคหกแปดแยกเพศด้วยกันเนาะ
แม่นครับผมเป็นง้อคอกเดียวกันครับ
เอาตัวนี้ก็ผสม แยกเพศเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับพี่น้องแม่นี่
กับประมาณ
เบิ้ง นะครับ
ห้าหกเดือนเหมือนกัน
ห้าถึงหกเดือน
แม่นครับตรวจท้องเรียบร้อย
ประกันทองให้เศร้าเรียบร้อยนะครับ
ประกันสี
ตำนี้ไม่มีจักมองครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยแม่นี่
ประกันสี เอาพี่สีจะชัดเนี่ย
ลูกที่ใดค่าทองครับบัดนี้
ลูกสองกันครับผม
ลูกสองค่าทองเนาะ
แม่นครับ
เอาแยกลูกออกไปแล้วเหลือแต่แม่แม่ก็ทองเรียบร้อยนะครับแดงเข้มหนาลึกครับพี่น้อง
มันห่อนห่อนแนกหน่อย
แม่นี่ นะครับสีนี่มาทั้งห้าสองศูนย์พุ่นละพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับแดงเข้มว่าสั่งกับพริกแดงไปจังสี่นะครับผมเรืองอ่านะครับคิดว่าน่าจะเป็นลูกหลอดนะครับหัวโล้น
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
หลายเป็นไงครับคู่มาใช่เปิดไว้ที่
ตัวนี้เอาหกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้าต่อรองได้
ความ ความสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเลยครับผม
อ่าร้อยสี่สิบห้าสำหรับงวดทองนะครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้าแล้วก็ประกันทองให้พร้อมนะครับผมลูกสองค่าทองก็ยังสดยังสวยอยู่พี่น้องนะครับ
แม่นครับ สดสวย แดงแดงครับแดงไม่ไม่เปรี้ยวเลยครับผม
เบื้องเรืองสี ชีดดีเนาะหัวนมกับซีหัวพี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับหัวนมซีหัวชีดดี สี นะครับเข้มครับพี่น้องสำหรับผู้มักสีจัดๆนะครับแม่นี่ตอบโจทย์แน่นอน นะครับหกสิบเท่าไรครับ
หกสิบห้าครับ
หกหาต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับเอาต่อไปเบิ้งอ่ามีแม่ลูกป่ะครับ
ต่อได้ส่งฟรี คุณครับคุณครับผมเอาแม่พูดกันครับผมนะ
เอาเบิ้งแม่ลูกก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกนะครับสำหรับผู้หาแม่ลูกครับสุดสวยเลยผมบอกเลยว่าแม่ลูกคู่นี้ นะครับไผเห็นแล้วนี่นะครับหนีบอกครับพี่น้องแต่ลูกเพื่อนนี่ก็สุดแล้วพี่น้องเบิ้งนะครับ
เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่านะครับเบิ้งแต่หน้าก็หูแล้วว่าคือพอมันใส่เบิ้งโปสเตอร์สามหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไอ เมเมเมเพื่อนเป็นเอฟหนึ่งนะครับผมเมเป็นเอฟ
ให้เบิ้งหน้างวดหน่อยตัวนี้ใส่กัน ฮะ
หนึ่ง
เอานะครับ
เม เอฟ หนึ่งแล้ว
แม่ เอฟ หนึ่ง
แม่เป็นลูกของ เอส เค ห้าสองศูนย์
ครับผมลูกตี F ไปครับ
ลูกยังครับผม
อ่าลูกมันยังจะตีเป็น เอฟ สอง ได้เนาะ
แม่ครับลูกสองเดือนกว่า
อ่าตีเป็นเอฟสองได้นะครับผมจักเดือนแล้วลูกมาสองเดือนไป
ลูกสองเดือนกว่าครับลูกสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าๆครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องเบิ้งเชื่องโครงสร้างหนาดีครับพี่น้องหนาคือพอเปเลยพี่น้องเห็นไหมนะครับเนาะนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของเจ้าสามหนึ่งการให้ลูกของเพิ่นเรื่องเนื้อหนังโครงสร้างกระดูกหนาบึกเลยลูกแม่ก็พอร้อยห้าสิบบ่แม่
หนังหนา เรียบดี แม่ร้อยประกันให้สิบห้าบวกครับผม
อ่าประกันให้ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับตัวแม่เพิ่นนะครับเอาเบิ้งไทยแม่กับลูกลูกที่ไหนครับอยู่นะแม่บัดนี้
ลูกลูกสองครับผม
ลูกที่สองเปิดไลฟ์ไปไหนครับครูนี่ท่านพี่น้องมักน้ำ
ตัวนี้นี่เอาแปดหมื่นห้าพันบาท
เอาลูกเพิ่นใหญ่เป็นสาวเนี่ยผมว่าหาหมื่นหกหมื่นมีแน่นอนอะพี่น้องลูกสาวเพิ่นเบิ้งลูกเคเอฟ
หนังหนานะครับลูกสองเดือนกว่าหนึ่ง
สามหนึ่งครับพี่น้องสวยๆเลย สำหรับผู้สนใจแม่ลูกเอารอบนึงนะครับราคาเปิดไว้ที่
แปดหมื่นห้าพันบาทครับ
เอาแปดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องนะครับแปดสิบห้าต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับสนใจกับทักทายคู่บัญชัยเพิ่นมาได้เดี๋ยวผมขึ้นหมายเลขให้นะครับเอาเดี๋ยวบางคู่ต่อไป นะครับคู่นี้กะ ลูกนี่กะสุดอีหลีครับพี่น้องนะครับงามครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นลูกพ่อใดครับ
นี่ครับ ลูกของพริกแดง
พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับพี่น้อง
หาแปดหนึ่ง ครับผม
นะครับผมจักเดือนแล้วลูกสาว
ลูกสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าๆครับพี่น้อง
ตีเบอร์นะครับผมตี เอฟ หนึ่งให้แล้วครับผม
เอาจด เอฟ หนึ่งเลยเนาะก็
ตีเบอร์เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ
นะครับพริกแดงเอส เค ห้าแปดหนึ่งเบิ้งพี่น้อง
ครับผม
ยืนง่ามอันนี้แหละครับลูกเจ้าพริกแดงนะครับคือพอคักนะครับนอกตั้งๆนะครับ
ลูก ลูกที่สองนะครับแม่กับสูงประมาณร้อยสี่สิบบวก
เอานะครับลูกสองเนาะ
แม่ลูกสองครับ
เอาแม่ร้อยสี่สิบบวกนะครับแม่ทับอีกไปครับ
ยังครับผม
ยังไม่ได้ทับเนาะ
แม่นครับ
นะครับยังไม่ได้ทับครับพี่น้องสำหรับผู้หาแม่ลูกคู่ที่สองนี่ก็เด็ดคือกัน ฟังราคานะครับหลายไปไหนครับคู่แม่ลูกคู่นี้
ไอ้ คู่นี่เอา เบาๆนะครับเอาหกหมื่นห้า
หกสิบห้าต่อรองได้
หกสิบห้าครับ
พี่น้องนมแม่งามเลยครับพี่น้องนะครับสังเกตเบื้องเอกลักษณ์นม
งามครับสด แม่สดลูกสวย
งัวในยุคใหม่ๆนะครับแม่สดๆนะครับหัวนมน้อยๆ
นี่ครับ แม่สดลูกสวย
น้ำนมดีนะพี่น้องเบื้องลูกเต็มตาดีนะครับ
ครับไอ้คือว่ามันอ่อนเขาหูถูกตัวนะครับประกันเลยครับผม
อันนี้เอกลักษณ์ก็คือ
จับได้บ้านได้ทุกตัวครับผมเนี่ย
นะครับแม่นี่ถ้าผมชอบแล้วผมชอบเรื่องนมเพิ่น
ครับ
เต้านมใหญ่นะครับผมเรากะ หัวนมก็ออกน้อยๆนะครับให้ลูก นะครับมาดีนะครับลูกพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งเพชรเขาให้เรียบร้อย
ครับหกหมื่นห้าพันบาท
นะครับ เอา หกสิบห้าต่อรองได้เนาะคุณใจเนาะ
ต่อต่อรองได้ครับผม
เอาราคาต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวบางคู่ต่อไป
อันนี้ก็จะถือตัวละสามหมื่นกว่าบาทหนึ่ง
นะครับผม โอ้ลูกเป็นสาวมากหาหมื่นหกหมื่นนี่สบายเลยพี่น้องสองคู่นี่โดยเฉพาะคู่นี่เบิ้งครับพี่น้อง
อันนี้
ยืนเทียมแม่แต่มันงามครับเบิ้งพี่น้องนะครับผมเอา นะครับฝ่าวโทรมาเลยคู่นี้ครับเป็นผมมาคงกับมาคู่นี้นะ
ครับ
นะครับถ้าบ้องอนาคตลูกนะครับหรือว่าคู่นี้
อันนี้หกหมื่นห้า
ก็สำหรับผมว่าหลายก็ยับลงมาคู่นี้ก็ได้
ถือตัวละสามหมื่นกว่าบาทหนึ่งครับเนี่ย
โอ้สุดคุ้มครับพี่น้อง
ตีราคาเนื้อแม่ก็สามหมื่นบาทแล้วครับผม
พริกแดงเอส เค ห้าแปดหนึ่งเบิ้งเทียบกันสองคู่ครับพี่น้อง
อันนี้แดงบ่พอได้ครับ ที่ที่เป้าไปที่พอดีแดงบ่พอครับ
ครับผม
นี่แดงก็นี่ป่ะเนี่ย
เอามาเบิ้งคู่นี้เนาะเอานะครับพี่น้องว่าเอาเข้มก็ดีเนี่ยนะครับเอาคู่นี้แหละพี่น้อง
ใช่ไหมครับ เออ เออ
แม่สีเปลือกตาลเนาะอ่าสีบักตาลสุกนี่แหละพี่น้องสีดำดำพื้นแดงบ้านเฮาเอิ้นดำพื้นแดงนะครับ
ครับผม ครับผม
กับลูกสาวเพิ่นลูกพ่อได้ครับตัวนี้
นี่ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง
ครับผมชื่อว่าน้องบาวนี่
น้องบราวนี่จักเดือนแล้วครับอายุ
เดือนกว่าๆนึงครับ
อ่าเดือนก็กว่านะครับเบิ้งความ
ไอเฮ็ดเฮ็ดเขาให้แล้วครับผมเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว
อ่าขุดเขาเรียบร้อยแล้วเนาะเอาแผลเขา
ครับเพื่อว่าเฮ็ดแต่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแต่น้อยนี่เศร้าไว้
ครับพี่น้องสวยๆนะครับกูนี่
ลูกสองนะครับ
เอาลูกที่สองแม่กะร้อยสี่สิบห้าได้เนาะ
ที่ประมาณร้อยที่ห้าครับผม
เอาหลายไปไหนครับผมเปิดไว้คู่นี้
ไอ้คู่นี่นี่เอาเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เจ็ดสิบห้าต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ครับ
เบิ้งน้องบราวนี่ครับพี่น้องลูกช็อกโกแลต ยูเอ็นสี่หนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง
ถูกช็อกโกแลต แม่แม่สบากาแฟ
เอาใครเห็นเคยเห็นตัวจริงช็อกโกแลตผมบอกเลยว่าออกมาทั้งคอหลายเลยครับพี่น้อง
ครับเด็ก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องโครงสร้างนะครับความหนาความลึก
ย่นครับเนี่ย เดือนเดือนกว้างๆนึงครับผม
เอานะครับตัวนี้
นี่เบิ้ง คือว่าเมลอนนี่หูทุกตัวนะครับผมจับได้ใบได้นี่ทุกตัวเลยครับผม
เจ็ด ครับผมเจ็ดหมื่นเท่าไรก็ครับครูพันชัย
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เจ็ดหมื่นหาต่อรองได้ครับพี่น้องสามคู่
ว่าถ้าได้เป็นเสียกไปอะไรเขาก็ใส่ผมคืนเนี่ย
เอาผู้ใดงบถึงยกสามไปเลยก็ได้ครับพี่น้อง
นะครับ
ลูกตัวเมียล้วนๆนะครับเอาต่อไปมีผู้บ่าวหน่อยสอง สองบ่าวเนาะ
อันนี้ให้เปรียบเทียบระหว่างบามันกับบาซินครับ
เอานะครับสำหรับผู้ สนใจ มีงัวผูนะครับลูกอเมริกันบรามัน
บามันกับบาซิน
ลูกผสม เอาเบิ้งโตบรามันก่อน
หกแปดเคมหกแปดครับ
อ่าเค หกแปดจักเดือนแล้วครับ
เก้าถึงสิบเดือน
เก้าถึงสิบเดือนส่วนสูงมีร้อยสาม
ร้อยสามสิบบวกครับ
สิบห้านะโดยประมาณสามสิบห้าครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวนี้กับโวดนะครับปลายไข่ดำอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับปลายไข่ดำปลายหุ่มเรื่องกระดำ นะครับตัวนี้ อันนี้ฮินดูบาซินเนาะ
ครับผม
ฮินดูบาซินเป็นลูกพ่อใด
ดวงตะวันห้าล้านครับ
ดวงตะวันหาล้านครับพี่น้องใครเคยเห็นบ้าวาที่ไปที่ทั้งปากช่องนะครับไปหอดฟาร์มที่จิกโกฟาร์มนี่แหละครับลูกไส้เจ้า
ดวงตะวันห้าล้าน
ดวงตะวัน หาล้านว่ามันแกะแบบมาจากคอว่ามันแฝดพุ่นละพี่น้อง
แม่ครับ อันนี้นี่หูนะครับนี่ผม ไอ้เพิ่นที่สู่ราคาได้นะครับ
จักจักเดือนละครับอายุ
อันนี้หัวก็เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่าๆลูกไส้ดวงตะวันหาล้านครับพี่น้อง
แม่นครับ ผมว่าสิเอาไปถ่าประกวด
นะครับ
สารคามนี่แหละครับ
เอาอันนี้
นี่ฮะ นี่ฮะงามครับผม ภูมิใจนำเสนอเลยครับเนี่ย
โอ้ร้อยสี่สิบมีครับพี่น้อง
ร้อยสี่ห้าครับผม
ร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ผมเอามาเลี้ยงสองเดือนที่เรียกสูงไว้สี่สิบสองเดือนขึ้นอีกห้าเซนครับ
อันนี้ลูกไส้ดวงตะวันหาล้านนะพี่น้องไผเห็ดงัวประกวดอยากได้อ่านะครับที่ดูบาซินนะครับสายพันธุกรรมเจ้าดวงตะวันหาล้าน
งามครับ มื้อนี้สิเปิดราคาได้ครับผม
หลายไปไหนครับผมเอาเบิ้งฮินดูก่อน
เอาเอาแสนหาครับ
หนึ่งแสนกับอีกห้าหมื่นบาทลูกไส้ดวงตะวันห้าล้าน
สำหรับ สำหรับคนที่ใจหักอีนะครับซื้อไปด้วยความรักอีหลีไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่าบางตัวมันก็ขายหาแสนขายล้านหนึ่งครับ
ครับผมแม่เห็น
อันนี้เอาแสนแสนห้าพอ
เห็นแม่เพิ่นใหญ่ปานใด
เมียเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
หูสายแม่บ่
สายแดงกาฬสินธุ์ครับ
สายแดงกาฬสินธุ์เนาะ
แดงกาฬสินธุ์ครับผมเนี่ย
เอาเบิ้ง ยักษ์หูใบหูครับพี่น้องนะครับหนาเขา
นี่ครับ
น้องไห้เบิ้งนะครับ
เจ็ดเดือน
เอา รอบๆตัวเลยสำหรับเซียนฮิดูบาซินเด้อครับพี่น้อง
เปิดราคานะครับผม สำหรับคนใจรัก
เอาผู้หา
ครับ
เบิ้งถ่ายจังน้อยครับเบิ้งหาง
ขันเฮาสิเอางัวงามไปเทียบกับงัวเนื้อกับบ่ได้เด้ครับ อันนี้อันนี้คืองัวงามขาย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 ความงามครับ
ครับผม อ่าก็คือ
ขายพันธุกรรม
ไทยชอบพันธุกรรมดวงตะวันหาล้านผสมไว้บ่ติดหรือหาน้ำเชื่อบ่ได้มาเอาลูกชายเพิ่นไปเป็นอ่านะครับพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ไว้ถาปั้นประกวดก็ดีครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับหนึ่งแสนกับอีก
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทต่อรองได้ครับพี่น้องหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้ลูกไส้ดวงตะวัน
ต่อรองได้ ประกันสีครับประกันหู้
เอานะครับอันนี้คือฮิดูบาซินด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าต่อไปเดี๋ยวเบิ้งบรามัน
บามันครับ
นะครับหลายไปได้ครับบรามันนุ่มหน่อยตัวนี้
บามันบามันเอาสามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามสิบเก้าครับพี่น้อง
สามสิบเก้า
เอาอันนี้บรามันสำหรับผู้มัก
บามัน
โครงสร้างอ่านะครับหนาลึกสายเนื้อเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์สำหรับผู้มักบรามันด้วยครับพี่น้องก็ให้เทียบกันฮินดูบาซิน สายดวงตะวัน
ครับ
ตัวนี้ลูก
หกแปด
เคหกแปดครับพี่น้องนะครับลองเทียบเบิ้งในแนวทางการเลี้ยงกับแต่ละคนก็มีแนวทางบ่คือกัน
เทียบ ครับอันนี้งัวเนื้ออันนี้งัวงาม
นะครับ อันนี้งัวงามงัวประกวดเนาะ
ครับอันนี้ อันนี้ขายอิงเนื้ออันนี้ขายขายความพึงพอใจ
อันนี้ก็ลองมาชมตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับลูกชายดวงตะวันซึ่งดวงตะวันก็เสียชีวิตไปแล้วนะพี่น้องดวงตะวันก็เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็น
แม่นครับ
ถือว่าเป็นข่าวร้ายก็ว่าในวงการงัวฮิดูบาซินนะครับพ่อพันธุ์ที่ถือว่ามาอันดับต้นๆในวงการเฮาเป็นนุ่มน้อยนะครับขึ้นไม่เป็นพ่อพันธุ์ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าจับตามองในวงการเฮากับ นะครับอาจจะเจ็บป่วยนะครับหรือว่าโดนสารมีพิษกัดต่อยประมาณนี้แหละครับพี่น้องถ้าเขาผมกับว่าแน่ใจก็เสียชีวิตแล้วตัวพ่อของเขาคือเจ้าดวงตะวันนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับผู้อยากเก็บพันธุกรรมกับหนึ่งแสนห้าหมื่นเนาะ
แสนห้าหมื่นบาทครับ
เอาต่อรองคู่เพิ่นได้นะครับ
อันนี้สามหมื่นเก้าเนี่ย
อ่าตัวนี้กับผู้
บามัน เนื้อไหลก็
อันนี้ก็สายเป็นพอพันธุ์สายบรามันก็ได้ครับพี่น้องคุ้มฝูงเนาะนะครับเอาเพราะว่าจะเป็นงัวทองงัวสาวงัวเอฟทุกโตครับพี่น้องที่พรชัยฟาร์มราคาทุกโตเป็นราคาห้องไว้ให้มาต่อเอาด้วยครับพี่น้องหรือมักแม่ลูกสวยๆก็ทักครูพรชัยเพิ่นมาได้นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมเบอร์ใดก็ครับคุณครู
สายบาบัน ครับแบบคุ้มฝูง ศูนย์แปดเก้า
ครับผม
สามเก้าสี่สามสองห้าแปดครับ
ครับผมอ่าเฟซบุ๊กเลยครับบัดนี้
ครูบ้านนอกฟ้าเมืองบดลครับ
ไอดีได้เลยครับ
เฟซบุ๊กเบอร์เอ้ยย้ายเบอร์นี่ครับเบอร์โทรครับ
เอาเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมสนใจตัวใดเดี๋ยวผมขึ้นหมายเลขให้ทุกตัวด้วยครับพี่น้องโทรมาหาคุณครูเพิ่นเบอร์โทรใต้นี่ก็คืออ่าบอกเบอร์ได้ว่าสนใจแม่นี่เบอร์นี่นะครับผมเฮากับไปพูดคุยกันต่อรองกันเอาเรื่องรถขนส่งบ่ต้องกังวลฮอดคอกแบบ วี ไอ พี แน่นอนนะครับบ่มีเอายัดขี้ข้อกันไปนะครับผมให้ยืนแบบ วี ไอ พี ไปเลยครับพี่น้องนะครับ
save กลัว save คน
เอานะครับผมอยากให้พี่น้องเขาได้ของดีมาตรฐานก็อย่าลืมท่วงเอาเอกสารทุกอย่างที่คุณครูคนเว้าสู่ฟังแต่ต้นคลิป
ครับ
นะครับบ่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายนะครับการรับประกันต่างๆให้เขียนให้ชัดเจนพี่น้องไปฮอดกับเส้นรับอ่านให้ละเอียดนะครับผมบ่มีการเคลมมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเนาะ
คืนอย่างเดียวครับไม่ต้องกังวลนะครับผมสบายใจได้
เอาสำหรับวันนี้ก็ที่พรชัยฟาร์มพาพี่น้องไปได้ครับพี่น้องผมมาเป็นสื่อกลางวันนี้ก็ถือว่าอ่าอ่าได้เป็นเกียรตินะครับได้มาเป็นสื่อกลางมาเบิ่งง่วงงามภาพพี่น้องเขาได้มาเห็นผู้มักชอบถือใจบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายกดไลค์กดแชร์ให้กันให้พี่น้องให้มวยพวกเขาได้เห็นนะครับสำหรับวันนี้ผมมาวันที่จากลาไปทั้งเดียวคุณครูพรชัยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ